ดูดวงชาวราศีสิงห์ ถ้าอายุสั้น2ปีรางวัลที่1แล้วถ้าสั้น10ปี9งวดติดท่านเอาไหม นะครับผมอายุสั้น10ปีนี่เรื่องใหญ่นะครับ ถ้า100ปี10ปีนี่คือ นะครับ 10% เลยนะหายไปเลย10ปีนะ เพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่นะครับ9งวดติดนะครับผมท่านเอาไหมคอมเมนต์บอกกล่าวกัน นะครับผมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะมันมีการแลกจริงๆมันเป็นความเชื่อ นะไม่ว่าจะเป็นการปลูกคาถาซาตานขึ้นมาจากนรก นะผมสิ่งเหล่านี้มันมีจริงแต่ว่ามันเป็นความเชื่อเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นท่านแรกท่านกล้าหรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกกล่าวกัน นะผมด้วยเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาชาวราศีสิงห์มันดูดวงกัน ชาวราศีสิงห์ตกตำแหน่งอะไรครับถูกรางวัลที่1ก็9งวดติดก็ลื่นเริงสังสรรค์แน่นอนใครๆจะไม่ลื่นเริงล่ะนะครับผมหัวล้อกากกากกากเลยทีเนี้ยนะหัวล้อเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า นะผมท่านก็ลองถูกดูสิท่านจะได้รู้ว่าจะหัวเราะเหมือนหมอซันไหมล่ะ นะผมชะลดเกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา โดยอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งม้าประหยองทันทีม้าประหยองอะไรมานะผมก็รู้สึกฮึกเหิมไงล่ะนะผมออกรถ Ferrari Lamborghini BMW นะผมเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มซื้อบ้านสร้างบ้านให้พ่อแม่ นะผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนายืนหยัดอยู่คนเดียว นะผมตอนเราไม่มีโชคไม่มีลาภเนี่ย มีใครมาช่วยเราบ้างท่านก็ต้องคิดเอาเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านเอาชีวิตไปแลกมาเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ความเชื่อไสยศาสตร์นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยง เงินท่านก็ต้องเป็นของท่านนะไม่ใช่เอาชีวิตไปแลกตั้ง10 ปี นะครับเอาเงินไปให้คนอื่นหมดนี่โอ้โหหนักเลยนะเนี่ย นะครับเอาชีวิตตัวเองไปให้คนอื่น นะเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมนมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายแถมยังมีคนชิงไหวชิงพริบท่านแลกแล้วเหรอท่านแน่ใจนะ แลกเองนะครับท่านแลกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตกตำแหน่ง10เหรียญมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาแต่ว่าเจอกับคนไม่จริงใจนะ เข้ามาเพื่อขอนู่นขอนี่นะ ซ้าย3ดาบขวา3ดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือก ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาได้ปฏิปดอยการลี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายคิดถึงแต่เรื่องเงินจะไปซื้ออะไรดีจะไปทำอะไรดีจะแต่งภรรยาสามีกับยังไงดีดวงบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งการปฏิบัติดอยการลี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิด มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นท่านเอาหรือไม่เอาคอมเมนต์บอกกล่าวกันนะครับ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปทางช่องได้ให้ค่าครูทางช่องได้ครับทางช่องจะได้ดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ให้มากๆนะครับจะได้รวยรวย
ดวงชะตาราศีสิงห์ประจำเดือน ราศีสิงห์ในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายที่น่าตื่นเต้นดวงดาวส่งสัญญาณถึงโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ด้านการงาน ช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโครงการสำคัญที่ท้าทายความสามารถแม้จะรู้สึกกดดันแต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงศักยภาพผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างาน จะเล็งเห็นความสามารถของคุณโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 10-15 ของเดือน จะมีโอกาสได้นำเสนอผลงานสำคัญ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มโครงการใหม่ ที่จะสร้างรายได้ในระยะยาวควรใช้ช่วงกลางเดือนในการวางแผนและเจรจาธุรกิจ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่าย โดยเฉพาะช่วงสัปดาห์แรกของเดือนอาจมีรายจ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้นแต่หลังจากวันที่ 15 เป็นต้นไปการเงินจะเริ่มคล่องตัวขึ้นมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ จากงานเสริมหรือโบนัสปลายปี สำหรับนักลงทุนดวงชี้ว่าควรระมัดระวังการลงทุนในช่วงต้นเดือนแต่จะมีโอกาสทำกำไรได้ดีในช่วงปลายเดือน โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ระยะยาว ด้านการค้าขาย ผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปลายปีสินค้าที่เกี่ยวกับความสวยความงามสุขภาพและของขวัญจะขายดีเป็นพิเศษ ควรเตรียมสต็อกสินค้าให้เพียงพอ การตลาดออนไลน์จะได้ผลดีในเดือนนี้ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างแบรนด์และขยายฐานลูกค้า อาจพิจารณาทำโปรโมชั่นพิเศษ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตอาจเกี่ยวข้องกับการย้ายที่ทำงานการเลื่อนตำแหน่งหรือการตัดสินใจครั้งสำคัญทางธุรกิจดวงดาวชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความก้าวหน้า ในระยะยาว ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานจะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมใหม่ ที่มีความสามารถการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต คำแนะนำพิเศษ 1. ควรใช้เวลาในการไตร่ตรองก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ 2. เก็บออมเงินสำรองไว้สำหรับรายจ่ายฉุกเฉิน 3. พัฒนาทักษะด้านการสื่อสารและการเจรจาต่อรอง 4. รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน 5. สร้างเครือข่ายธุรกิจและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงาน สรุป เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีสิงห์แม้ จะมีอุปสรรคบ้าง ในช่วงต้นเดือนแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถก้าวผ่านและประสบความสำเร็จได้ควรใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตนเองและวางรากฐานสำหรับความสำเร็จในปีหน้าการเงินและการงานมีแนวโน้มที่ดีโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนและเริ่มต้นโครงการใหม่ๆดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนนี้มีแนวโน้มที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวกแม้ว่าจะมีความท้าทายบางประการแต่โดยรวมแล้วถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีสิงห์ ในด้านความรักสำหรับคนมีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่ส่งผลดีต่อดวงความรักทำให้คู่รักมีโอกาสได้ใกล้ชิด สนิทสนมกันมากขึ้นเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือทำกิจกรรมพิเศษที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ อาจเป็นการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆหรือการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันในบ้านการสื่อสารระหว่างคู่จะราบรื่น และเข้าใจกันมากขึ้น ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาที่ค้างคาใจมานานได้ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความตึงเครียดเล็กน้อยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เนื่องจากภาระงาน หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงชาวราศีสิงห์ควรระมัดระวังไม่ให้ความเครียดจากการทำงานส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่ การแบ่งเวลาอย่างสมดุลและการแสดงความเข้าใจ ซึ่งกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีในช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นอีกครั้งเป็นโอกาสดีในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่ครองของคุณ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์ และมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำให้ดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างได้ง่ายโอกาสในการพบรักใหม่ อาจเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นงานสังคมการประชุมทางธุรกิจ หรือแม้แต่ผ่านการแนะนำของเพื่อนสนิท ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ แต่เมื่อถึงกลางเดือนความมั่นใจของคุณจะเพิ่มขึ้นทำให้กล้าที่จะทำความรู้จักกับคนที่สนใจมากขึ้นการเข้าร่วมกิจกรรมสังคม หรืองานอดิเรกใหม่ๆ จะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคบหาสมาคม และไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดใดๆในช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจพบกับคนที่ทำให้รู้สึกพิเศษ และเข้าใจคุณเป็นอย่างดีแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีก่อนตัดสินใจการเปิดใจรับฟังและการสื่อสารอย่างจริงใจจะช่วยสร้างพื้นฐานที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ในอนาคต โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ ในเรื่องความรักทั้งคนที่มีคู่และคนโสด จะได้พบกับประสบการณ์ที่ทำให้เติบโตและเข้าใจความรักมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงาน รวมถึงการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ ซึ่งจะช่วยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีและเป็นพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับความรักในอนาคตการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการเรียนรู้จากประสบการณ์จะช่วยให้ชาวราศีสิงห์สามารถก้าวผ่านความท้าทาย และพบกับความสุขในความรักได้อย่างแท้จริง